Great Wall Motor นำคณะสื่อมวลชนร่วมทดสอบสมรรถนะรถยนต์ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี ก่อนเปิดตัวในประเทศไทย พร้อมประกาศราคาปลายเดือนนี้ Great Wall Motor นำคณะสื่อมวลชนร่วมงาน All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี Your Intelligent เอส ยู วี เพื่อทดสอบสมรรถนะและสัมผัสประสบการณ์การขับขี่สุดสนุกสนานไปกับรถยนต์ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ เอส ยู วี รุ่นที่ สอง จากแบรนด์ Haval ก่อนเปิดตัวพร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่นะครับงาน Media Drive หรือทดลองขับนะครับตัว All New Haval Jolion วันนี้นะครับเราจะพาไปทดลองขับรถนะครับด้วยกันนะครับเพื่อจะทดสอบสมรรถนะนะครับของรถยนต์คันนี้นะครับที่มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรวันนี้นะครับเราก็มีtrack ย่อยนะครับก่อนเดินทางนะครับให้ทั้งพี่ๆสื่อมวลชนได้ทดลองในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ slalom นะครับการเปลี่ยนเลนต่างๆ และที่สำคัญก็คือได้ทดลองฟังก์ชันอัจฉริยะต่างๆนะครับของตัว All New Haval Jolion นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองวิ่งระยะยาวกันนะครับเพื่อจะดูว่ารถคันนี้นะครับมีช่วงล่างมีอัตราเร่งนะครับและมีสมรรถนะขนาดไหน All New Haval Jolion เนี่ยนะครับมาพร้อมจุดเด่นพิเศษหลายด้านนะครับแล้วก็ความเป็น best in class ในหลาย ๆ ด้านนะครับด้านแรกก็คือความเป็น best in class ในด้านของตัว sizing นะครับหรือขนาดหรือมิติตัวถังนะครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในกลุ่ม B S U V นะครับใกล้เคียงกับตัว C S U V อันที่ สอง คือเรื่องของตัวพละกำลังนะครับหรือ performance นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจัดมาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดทั้งหมดนะครับทุกรุ่นย่อยนะครับที่ให้กำลังแรงม้านะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร อันที่ สาม ก็คือในเรื่องของตัว Space Utility ต่างๆนะครับด้วยความที่เราทำพื้นฐานจาก Lemon Platform นะครับห้องโดยสารต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีความโปร่งโล่งสบายนะครับและที่สำคัญครับ Best in Class ด้านที่ สี่ คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เราจัดเต็มนะครับให้กับลูกค้าคนไทยนะครับรถคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับการขับขี่อัจฉริยะนะครับภายใต้มาตรฐาน แอล ทู Plus นะครับก็คือจะเทคโนโลยี Intelligent ต่างๆ ที่เราจัดเต็มให้คนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจอดรถอัตโนมัตินะครับในเรื่องของ lane keep นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเรื่องของ lane watch ต่างๆครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็หลังคา panoramic sunroof ผมเชื่อว่านะครับรถคันนี้จะมาสร้างมิติใหม่นะครับให้กับลูกค้าคนไทยนะครับที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี นะครับเป็นคันแรกอย่างตามสโลแกนที่เรามองไว้นะครับก็คือเรื่องของ Your Intelligent เอส ยู วี ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดตามข่าวสารของเรานะครับได้จากทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Official นะครับเว็บไซต์นะครับที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Official Channel ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube หรือ TikTok นะครับ GWM Thailand นะครับหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ GWM นะครับเพื่อติดตามข่าวสารของเรา ขอบคุณมากครับ
สำหรับความรู้สึกนะครับสัมผัสแรกเลยก็ในช่วงความเร็วต่ำน้ำหนักพวงมาลัยก็จะมีความหนักประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีความตึงมือพอสมควร ก็ถ้าเทียบกับตัว เอช ซิก เนี่ยก็จะถือว่ามีความสปอร์ตมากกว่านะครับสำหรับช่วงล่างของ Jolion นะครับ ก็จะออกแนวค่อนข้างจะมีความเป็นสปอร์ตครับมีความ firm แต่ว่าถ้าคนที่ชอบความนุ่มนวลแบบ เอช ซิก เนี่ยก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าในแนว เอช ซิก เนี่ยจะให้ความนุ่มนวลที่สูง แต่สำหรับเจ้าโจไลออนเนี่ยก็จะมีความแข็งมากขึ้น มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ซึ่งคนที่ชอบขับรถนะครับก็น่าจะชอบช่วงล่างในสไตล์นี้มากกว่าในเรื่องของการเกาะถนนแล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่ครับสำหรับในเรื่องของสมรรถนะของกำลังของเครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากรถโจไลออนเนี่ยเป็น รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด พันห้าร้อย ซีซี ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบไฮบริดนั่นเองสำหรับการใช้งานในเมืองขับคานทั่วไปเนี่ยกำลังที่ออกมาให้ถือว่าค่อนข้างทันอกทันใจนะครับ ก็เรียกใช้มาได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็กำลังที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ย เราสามารถเรียกใช้แล้วก็ สามารถขับได้ กระฉับกระเฉงกับการจราจรในเมือง และสำหรับครั้งนี้นะครับก็มีการเดินทางมาต่างจังหวัดครับ อย่างเส้นที่เรามาเนี่ยก็เป็นเส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่ ก็จะต้องมีการช่วงการเร่งแซงรถบรรทุกใหญ่นะครับที่ขวางทางอยู่ อัตราเร่งแซงโดยส่วนตัวผมผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เมื่อเทียบกับ สเปคของเครื่องยนต์ การเร่งแซงของตัวนี้เราสามารถกดคันเร่งไปแล้วก็จะมีแรงบิดที่ผสมการทำงานระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์ออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ smooth นะครับ นอกจาก สมรรถนะที่ดีแล้ว ทาง Great Wall ก็ยังคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย แล้วก็เรื่องความประหยัดด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีการจำกัดล็อกความเร็วไว้ที่ที่ตัวรถไว้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้สูงเกินไป แต่ว่าช่วงความเร็วที่เขาให้มาก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแล้วครับ